ตกบ่อยด้วยแหละ แต่เห็นทุกเสาร์เลยสาวลาวใต้ขอบคุณจ้า ย่าจะเห็นตรงเนี้ยทุกเสาร์เลยเขาจะทำความสะอาดเนาะ แม่บ้านก็จะมีทีมของเขาเสื้อเป็นเสื้อฟอร์มนะ เออสะอาดสะอาดเลยอ่ะเออ เดือนนี้เดือนกรกฎาแล้วขอบคุณสาวลาวใต้เลิฟหนึ่งนะ เออห้างนี้เขาก็ดีอย่างหนึ่งเนาะ เพราะลานกิจกรรมตรงนี้ก็มีนานารูปแบบ อาทิตย์ที่แล้วเนี่ยยังเป็นของพรายใช่ไหม พรายที่เป็น อะไรนะ เขาเรียกว่าอะไรนะกฎหมายที่เขา สมรสเท่าเทียมชายหญิงหญิงชายชายชายหญิงหญิงเนาะ ดูเขาทำความสะอาดกันแล้วก็ สบายตาสบายใจ <laughs> สะอาดดีจ้าเพื่อนๆมาขอบคุณจ้ะ ขอบคุณสาวลาวใต้ <laughs> ดูหัวฟู ดูถนนสีลมเลยแต่เช้าเลยอ่ะมาแต่เช้าเลย มาเดินมาเดินมาเดิน มาเดินหาที่เดินแล้วก็มาดูตึกอีกแล้วเมื่อวานก็ดูตึก อันนี้ก็มาดูตึกอย่าเพิ่งเบื่อกันนะเพื่อนๆนะ <laughs> มาดูอีกมุมหนึ่งของกรุงเทพจ้ะนะ เช้าวันนี้เป็นเช้าวันเสาร์ วันเสาร์วันเสาร์วันเสาร์ เดี๋ยวขอแชร์แป๊บหนึ่งนะ นี่ตรงนี้เขาจะเปิดประตูล้างมาถึงตรงนี้ละ ล้างมาถึงหน้าถนนเลยเชียว ขอบคุณจ้าขอบคุณเหรียญทองโอเคจอดไว้ทำงานเหรอลูกโอเคจ้าขอบคุณนะคะ ขอบคุณสาวลาวใต้คนสวยของเรา เดี๋ยวย่าแชร์แป๊บหนึ่งนะ แชร์ไปแชร์ไปแชร์ไป เฮ้ย โอ้3 นาทีแล้ว นะ3 นาที โอ้ไปถึงตรงนู้นแล้วตรงนู้น ขอบคุณนะจ๊ะสาวลาวใต้ thank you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  ต้องเก็บอันนี้ก่อนเก็บภาพก่อน แคปแคปแคปเออ วันเสาร์ก็จะไม่ค่อยมีร้านตามฟุตบาทนะ ถนนก็จะโล่งๆรถไม่ติดเลย เนาะมีคนมาออกกำลังกายเนาะก็ถ่ายรูปสวยๆงามๆกันไป นะจ๊ะเพื่อนๆ เป็นวันหยุดเช้าวันหยุด เช้าวันหยุดย่าไม่ได้ทาแป้งเลย <laughs> หน้าสดหน้าสด โอ้ยจะสดไปไหน มาออกกำลังแต่เช้ามา ไปเดินกัน เดินไปฝั่งนู้น ไปดูเขาทำความสะอาดอีกฝั่งหนึ่ง อันนี้เป็นของห้าง แต่ว่า เดี๋ยวไปดูฝั่งนู้นนะ ฝั่งนู้นจะมีของ เขาเรียกว่าอะไรนะ ของหลวงของหลวง อันนี้ของเอกชน ของห้างปาร์ควิวไอ้ปาร์คสีลมปาร์คสีลม <coughs> ปาร์คปาร์คปาร์ค ปาร์คปาร์คปาร์ค ฝากเอาคอมมาด้วยค่ะ โอเค เออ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  เดี๋ยวเราไปไหว้พระกันตรงนี้นะ โอเคนะ อืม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  ตืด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  เพื่อความเป็นสิริมงคล มาไหว้พระกันเช้าเช้ามา นี่ เอ้า ย่าเห็นควันธูปมาจากไหน แป๊บแป๊บเนี่ยเขาบอกให้งดนะคะ งดจุดธูปเทียน ลดมลภาวะ เออ เมื่อกี้ตาลายนะ จริงๆ เห็นควันธูปลอย แป๊บหนึ่งเมื่อกี้นะคะ พระสยามเทวาธิราช เอ้ยไม่ที่ราชนะ ที่ราชมหาเทวา อ๋อ มีต่อนิดนึงนะคะ มีบทสวดอยู่นะ สยามเทวาธิราชา เทวาติเทวา มหิทธิกา เทยรัตตังรัทังรัทังถอฐานเนาะ อนุรักขันตุ อาโรคะเยนะ สุเขนะจะนะจะนะจะ <laughs> เอเตนะสัจจวัชเชนะ สุวัตถิโหตุ สัพพทา สยามเทวานุภาเวนะ ที่นี่นะปาร์คสีลมเด้อค่ะเด้อ